สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณสวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแนะนำแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะมาสอนวิธีการเล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แผนนี้ก็จะเป็นแผนที่ กองกลางมี ซี ดี เอ็ม สองตัวแล้วก็มี ซี เอ็ม ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีปีกสองฝั่งที่หุบลงมาช่วย แนวรับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแผนนี้ก็จะสมดุลหน่อยครับก็จะเน้นไปทางที่ เกมรับแล้วก็สวนกลับหรือว่าครองบอลขึ้นเกมก็จะช้านิดนึงนะครับ จุดสำคัญของแผนนี้ก็สามตำแหน่งครับก็คือมี ซี ดี เอ็ม สองตัวนะครับที่แบบต้องเก่งเลยนะครับ ซี ดี เอ็ม สองตัวแล้วก็ C C แล้วก็กองกลางตัวรุก ซี เอ็ม ครับตรงนี้คือต้องเป็นตัวที่แบบว่าทำได้แบบหลายๆอย่างแล้วก็ต้องเก่งมากๆครับอย่างเช่นพวกกาก้าไม่ว่าจะเป็นร่างหนึ่งร้อยสิบหรือร่างพามนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าอะไรพวกนี้ส่วน ซี ดี เอ็ม ผมแนะนำให้เป็นถ้าสำหรับใครที่เน้นในเรื่องของเกมรับมากๆเลยครับก็ เอา ซี ดี เอ็ม สองตัวเป็น work rate กลางสูงสองตัวเลยครับแต่ถ้าเกิดใครแบบว่าชอบให้มันเติมเกมหน่อยก็เป็น work rate แบบว่าสูงๆไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม หรือว่า ซี ดี เอ็ม เอามายืนตำแหน่งนี้นะครับเป็นหรือว่าฝั่งหนึ่งสูงๆอีกฝั่งหนึ่งเป็นกลางสูงก็ได้ครับอันนี้ผมก็เลือกเป็น work rate แบบสูงๆนะครับสองฝั่งเลยนะครับผมก็จะเน้นให้มันแบบไม่ลงมารับมากเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครเน้นรับก็ตามที่ที่ผมบอกเลยนะครับว่าต้องเป็น work rate แบบกลางสูงสองตัวไปเลยอะไรเงี้ย ส่วนปีกก็จะทำงานหนักเลยครับทำงานหนักค่อนข้างสูงเลยครับมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงค่อนข้างที่จะเรียกว่าทั้งเกมแหละครับกับ ซี เอ็ม ซี เอ็ม นี่คือวิ่งทั้งเกมครับก็คือพยายามหาสำรองสักตัวหนึ่งครับ ซี เอ็ม เพราะว่ามันต้องใช้ประโยชน์จาก ซี เอ็ม ค่อนข้างที่จะ ทั้งเรียกเรียกว่าทั้งเกมเลยว่าไม่ว่าจะเป็นจังหวะสวนกลับหรือเล่นเกมรับอะไรพวกนี้ครับ พยายามหาสำรองไว้ด้วยนะครับ โอเค จังหวะการขึ้นเกมก็คือเราสามารถเล่นเกมรับแล้วก็รอสวนกลับแทงแทงให้ศูนย์หน้าศูนย์หน้าเวลาสวนกลับมันก็จะเล่นตำแหน่งมันจะเล่นอ่าสองตัวครับเป็น ซี เอ็ม แทงให้อ่าศูนย์หน้ามันจะเล่นแบบว่าสวนกลับบอลสวนกลับเลยครับแล้วก็จะอาจจะมีปีกปีกสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยขึ้นมาช่วยอะไรเงี้ย แต่จังหวะของเกมก็คือมันก็จะดันสุดสองฝั่งเลยครับดันสุดดันสุดดันสุดตรงนี้ก็จะดันขึ้นมาอีกตรงนี้ก็จะดันขึ้นมาอีกแต่ข้อดีของแผนนี้ก็คือ เกมรับมันค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นถ้าเกิดเราคุมนักเตะเป็นนะครับแล้วก็ เสียบอลค่อนข้างที่จะยากถ้าเกิดเรามีการจ่ายบอลที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำอะไรอย่างเงี้ยครับแผนนี้จากที่ผมเล่นมาประมาณเจ็ดเกมครับผมก็ชนะรวดเลยครับแล้วก็จังหวะที่ผมใช้บ่อยก็คือจังหวะที่คู่ต่อสู้เขาบุกมาแล้วเขาเจาะเราไม่เข้าแล้วก็พลาดกลางสนามแล้วเราก็ใช้จังหวะนี้เป็นประโยชน์ในการสวนกลับแล้วก็ได้ประตูนะครับนี่คือรูปเกมที่ผมเล่นมาประมาณเจ็ดเกมนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้หมดเลยครับก็คือเขาบุกมาคือเขาทำอะไรเราไม่ได้เขาก็เสียบอลจ่ายบอลพลาดอะไรเงี้ยเราตัดบอลได้แล้วเราก็ ใช้ปีกเนี่ยลากลากลากอาจจะวิ่งไปเปิดหม่งก็ได้ครับอ่ะแล้วก็ใช้ปีกเนี่ยวิ่งทำชิ่งให้ ซี เอ็ม ซี เอ็ม เป็นตัวยิงไกลหรือว่าทำชิ่งให้ศูนย์หน้าพลิกบอลเลนเชคเข้าไปยิงเนี่ยประมาณนี้เลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่าเล่นประมาณไหนนะครับโอเคครับ โอเคครับเราก็เข้ามาในหน้า head to head แล้วครับอันนี้ก็คือสถิตินะครับนี่หกนัดนะครับผมก็ชนะรวดผมใช้แผนนี้หมดเลย สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็คือเก็บแต้มได้หมดเลยส่วนใหญ่ก็จะได้ในจังหวะแบบคู่ต่อสู้เขาพลาดแล้วเราก็ทำเกมแล้วก็สวนกลับแล้วก็พวกลูกเตะมุมอะไรต่างๆครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเรื่องของอ่า การสวนกลับค่อนข้างที่จะบ่อยการโต้กลับไวอะไรอย่างเงี้ยคือจังหวะแบบ
Opa, vamos nessa! Tá tudo pronto! Vamos acompanhar, tabelar juntos para mais um jogo ao vivo.
กองหน้าเรา กับ อ่าซี เอ็ม ตัวรุกแล้วก็ปีกเราตัวหนึ่งก็ขึ้นไปแค่สามตัวครับ
De novo com a gente, eu, Gustavo Villani, ao lado do Caio Ribeiro.
สามตัวคือทำชิ่งแล้ว ก็จบสกอร์ กันแบบง่ายๆเลยครับเพราะว่าเขาบุก
É Manchester United
บุกมาเวลาเขาบุกมาแบ็คเขาเติมหมดเลยครับเขาก็จะเหลือหลังเต็มที่แค่สองคนแล้วก็
contra o Norwich.
แบ็คตัวหนึ่งอะไร
A parte tática vai ser importante hoje.
อะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ตั้งโซนครับ
Quero ver quem vai ter a proposta mais ofensiva para essa partida.
พยายามอย่า ใช้อ่า ซีดี เอ็ม ไล่บอลเยอะมากครับเพราะว่ามันจะหลุดตำแหน่งนะครับพยายามแบบบังคับให้มันอยู่ในตำแหน่งของ ซี ดี เอ็ ม
Boa bola por cima.
ปกติเลยครับอย่าให้มันออกจากตำแหน่งกองกลางนะ
Bom corte, eles vinham com perigo.
เราก็เน้นใช้ปีกไล่ค่อนข้างที่จะส่วนใหญ่ครับไม่งั้นอ่ะกองกลางเรามันจะดูแบบหลวมๆนิดนึงครับพยายามแบบอย่าใช้
Escanteio confirmado. Bola cruzada, mal cortada, segue o ataque para fazer e desempatar.
ซี ดี เอ็ม วิ่งมาไล่ปีกมั่ว ครับนี่ครับจังหวะนี้ก็โอ้ โหเกือบโดนนะเราครับดีแล้วกูตัวมันเหนียวกูตัวนี่ก็ตัวท็อปเลยนะครับ
Pega Courtois.
โอเคแล้วเราก็เสียเตะมุมสองรอบครับเปิดมาเดี๋ยวเราก็เคลียร์ครับมันจะมีจังหวะสวนกลับนี่ครับ
Joga simples e tira dali.
เนี่ย มันจะมีสองตัวครับเห็นไหม เนี่ย พวก ซี เอ็ม เนี่ยลงมาต่ำหมดนะครับนี่คือ
Boa interceptação, leu bem o lance.
จังหวะที่เราตัดบอลได้เห็นไหมเราก็พยายามให้กองหน้ามันวิ่งหน่อยครับกองหน้าวิ่งทำทำทางแล้วเราก็แทงเลยครับแทงแล้วมันก็จะหลุดมันจะมีโอกาสแบบสวนกลับค่อนข้าง
O Manchester United teve uma era longa e vitoriosa sob o comando de Sir Alex Ferguson.
ที่จะบ่อยเลยครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นผมก็เล่นประมาณนี้นะ เนี่ยบาง ครั้งผมก็เปิดหม่งไปครับ เนี่ยลากมาแล้วก็เปิดหม่ง
Quase trinta anos entre os protagonistas do futebol mundial, Caioba.
นี่ครับซี ดี เอ็ม เราลอยครับเพราะว่า work rate มันเป็นสูงสูงสองตัวนะ แต่ถ้าคือใครแบบ
Foram trinta e oito troféus com o United, Villani,
อยากให้มันแน่นจริงๆผมว่าต้องเป็น work rate แบบกลางสูงสอง
incluindo treze Premier Leagues e duas Champions Leagues.
ตัวเลยซี ดี เอ็ม หรือว่าจะเอา ซี เอ็มเป็น work rate กลาง สูงมายืนก็ได้ครับ
Foi campeão inglês na sua última temporada, inclusive.
เนี่ย เวลาขึ้นเกมมันก็จะช้านิดนึงอันนี้เราก็เสียบอลครับเพราะว่านัก เตะเรามันขึ้นค่อนข้างช้าครับเราก็ต้องกดวิ่งทำทางค่อยๆให้มันวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับเห็นไหมมันจะขึ้นค่อนข้างช้าครับแล้วเราก็มันต้องค่อยๆครับค่อยๆอาจจะเสียเวลานิดนึงครับ
Recuperaram a bola. Son. Emanuel Petit. Son. Campbell com ela.
นี่ครับเราก็ค่อยๆเซตขึ้นไปเรื่อยๆครับ
Kyle Walker.
เนี่ยผมก็จะค่อยๆเซต
Ruud Gullit com ela.
แล้วก็ พยายามอย่าใช้ ซี ดี เอ็ม เติม ครับ
Matthäus com ela.
เราก็ค่อยส่งบอลแล้วก็ไม่ต้อง ให้มันวิ่งขึ้นครับ
Com ela Garrincha.
ซี ดีเอ็ม เนี่ยด้วย work rate มันสูงๆมันจะเติมของมันอัตโนมัตินะครับแต่ส่วนถ้าเกิดใครเน้นเหนียวเหนียวเลยผมว่ากลางสูง
Toma a bola no campo de defesa. Vem Ronaldo.
ตัวหนึ่งเนี่ยโอเคเลยครับ
Divide, fica com a bola.
โอเคครับแต่ผมแบบเป็นสายบุกไงแต่เล่นแผนนี้ครับเนี่ยว่าเราก็จะมี เราก็ต้องค่อยๆเซตขึ้นนิดหน่อยครับเนี่ยครับทำชิ่งวนไปวนมาค่อยๆเติมนักเตะเข้าแดนคู่แข่งไปทีละทีละคนสองคนครับเนี่ย
Ruud Gullit com ela. Vem Pelé. Pelé com a bola. Mbappé.
เราก็หาจังหวะไปครับ
Mané
เนี่ยบอลบอลเป็นแบบว่าตามแผนเลยนะครับเนี่ยเป็นจังหวะก็ยิงเลยครับ จังหวะเมื่อกี้ก็เน็ตสะดุดนิดหน่อยครับ โอเคแล้วก็มาอาศัยเรื่องของลูกเตะมุมอะไรเนี้ยลูก corner อะไรเงี้ยนี่ครับนะ แล้วเราก็กดตั้งรับเลยก็ได้ครับถ้าเกิดเรานำหนึ่งศูนย์เราก็กดตั้งรับเพื่อให้นักเตะมัน ไม่เติมสูงแล้วก็มันจะแน่นยิ่งขึ้นครับยิ่งยิ่งทำให้แบบทีมเราเนี่ยโอ้โหแบบโคตรของโคตรแน่นนะแผนนี้คือรับดีมากๆนะครับถ้าเกิดใครแบบเล่นไม่ค่อยเก่งมาแผนนี้ ได้นำหนึ่งศูนย์แล้วเรากดตั้งรับรอเลยครับเนี่ยรอสวนอย่างเดียวครับเนี่ยจังหวะนี้ผมก็รอสวนจะไม่ตอนนี้เขาตักมาครับได้ไหมไม่ได้นะครับนี่โอเคเราก็ได้ฮะเราก็ค่อยๆขึ้นเขากดเกมบุกเพจบอลเรานะครับโอเคแต่มันไม่ทันนะจบครึ่งแรกครับ โอเคครับ ก็พยายามนำให้ไวครับนำสักลูกหนึ่งเราก็จะเล่นง่ายครับเพราะว่าแผนเรามันแบบเป็นทรงแบบสามารถเล่นโต้กลับก็ได้ครับหรือว่าครองบอลเพื่อทำเกมอะไรเงี้ยมันก็จะช้านิดนึงจังหวะนี้ผมก็ เล่นลูกสูตรครับแต่ตั้งนักเตะมันเอ๋อดูดิ ยิงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับ โอเคว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับใครที่แบบอยากเล่นแผนนี้นะครับผมก็นำมารีวิวให้ ให้แบบให้ดูนะครับใน top ผมก็เล่นใน top ร้อยเลยครับ top ร้อยเลยนะครับก็เลยกด rank ใน top ร้อยครับ นี่ครับเห็นไหมผมก็จะใช้ ซี ดี เอ็ม ดักบอลครับ นี่ครับพยายามถ้าเกิดเราใช้ ซี ดี เอ็ม ดักบอลมั่วเงี้ยนี่ครับเราได้แล้วในจังหวะตัดเห็นไหมมันจะขึ้นสวนแล้ว ซี เอ็ม ปุ๊บเราทำชิ่งเลยครับทำชิ่งไวเนี่ยพยายามเนี่ยมันจะมันจะขึ้นค่อนข้างยากนิดนึงครับมันต้องใช้เวลา ถ้าเกิดเราขึ้นมั่วเงี้ยเสียบอลแน่นอนครับเนี่ยแต่จังหวะนี้ผมขึ้นมั่วนะครับไป skill เยอะเกินไปหน่อยครับ โอเคครับก็เราก็มาเล่นเกมรับกันใหม่ครับเนี่ยครับรอเขาบุกมาครับเขาก็มาแผน สี่สองสี่ นะแผนแบบแผนบุกเลยเห็นไหม รอเขาเสียบอลปุ๊บเราก็ได้จังหวะละจ่ายบอลง่ายๆครับนี่ครับจ่ายบอลแล้วก็ให้นักเตะมันเติมนะ มันมันจะขึ้นมาสามตัวอย่างที่ผมบอกครับเนี่ยจังหวะนี้เราก็เปิดหม่งได้ครับ นี่ครับไม่ได้ครับกองหน้าก็เน้นในเรื่องของกองหน้าตัวใหญ่หน่อยผมว่าพวกฮาแลนด์อะไรเนี่ยสบายครับไว้แบบว่าวิ่งไปเปิดหม่งอะไรเนี่ยสบายเลยครับแต่ผมก็มีแค่เอ็มบัปเป้นะอันที่แต่ปกติผมก็ไม่ได้เล่นแผนนี้อยู่แล้วครับก็โอเคครับ ถ้าเกิดเป็นพวกฟาร์มาเทนเอ็มฮาเลนอะไรเงี้ยคือได้เลยคาโตน่าอะไรอย่างเงี้ยครับ คือได้หมดเลยด็อกบาร์เนี่ยได้เลยครับไปเล่นมาเป้าแบบตัวใหญ่ๆหน่อยครับ โอเคจังหวะนี้เราก็ไม่ต้องรีบครับเนี่ยผมก็ค่อยๆขึ้นนะครับพอเรานำเราก็ค่อยๆขึ้นครับ กดส่งแล้วก็วิ่งครับพยายามใช้ปีกกดส่งแล้ววิ่งครับแล้วก็วิ่งยาวครับจังหวะไม่ได้เราก็คืนเห็นไหม สายลงนะเราให้มันเติมเนี้ยเราก็ค่อยแทงไปอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับเนี่ยจังหวะของเกมครับ เนี่ยโล่งขวาโล่งยิงเลยครับ เราก็ได้เตะมุมอีกแล้วนะครับ จังหวะเตะมุมก็ไม่ต้องกดสมดุลก็ได้นะครับกดตั้งรับก็นักเตะมันจะขึ้นมาไม่เยอะนะครับแต่บางจังหวะมันก็จะขึ้นมาเยอะนี่ครับ นี่ครับได้ไหมเน็ตเวียดนี่เรียบร้อยครับสองศูนย์ก็ปิดเกมแล้วท้ายเกมนะครับนำสองศูนย์กับแผนที่เราตั้งตั้งรับด้วย ค่อนข้างที่จะปิดเกมเลยครับ จังหวะนี้แล้วก็ปิดเกมแน่นอนครับนำสองศูนย์แล้ว จังหวะนี้เราก็อาศัยเรื่องของ corner ได้สอง corner นะ นี่คือ
Vamos dar uma olhada no replay?
ข้อดีเลย ครับถ้าเราได้
Veio um bom cruzamento para a área, no capricho.
corner เนี่ยคือมันโกงมากๆครับ
E não era fácil finalizar com a marcação em cima.
โอเคครับเขาก็ ออกเป็นที่ เรียบร้อยครับก็
Foi um gol de muita habilidade.
ถ้าใครแบบว่าอยากให้ผมรีวิวแผนไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างเลยครับโอเคครับ
Placa levantada, o técnico decide mudar a equipe.
เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับผมมาก
Para recomeçar o jogo, dois a zero no placar.
ครับ
Theo Hernandez.
The fourth official has indicated there will be.